โอเคนะกับสวัสดีที่เราสู่รายการ aoszx ครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาโชว์ skin นะ จะมาบอกว่าผมจะรับคนเข้าแก๊ง X Combo นะครับ เป็นผมจะสร้างนะครับ ผมสำหรับใครที่ สำหรับใครที่อยากเข้าแก๊ง X Combo นะครับ ก็สามารถที่จะทักเอ่มไลน์ผมมาได้เดี๋ยว ไอ ดี ไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับซีนซีดีพวกนี้ก็ได้จากสปอนเซอร์ครับ ที่ผมพูดไปนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ เอ็ม เอ็ม โอ ปะทะ aoszx Gamer ทริงนะครับก็โอเค ก็ชื่อชื่อแก๊งก็ X Combo หรือใครจะตั้งอะไรก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมค่อยว่าอีกทีนะครับว่าจะจัดอะไรนะครับผมก็ครับแก๊งนี้ก็ไม่จำกัดอายุไม่จำกัด เออไม่จำกัดเอ่อ sub นะครับผม แล้วก็ไม่จำกัดว่าจะเด็กหรือจะเป็นคน ว่าจะเป็นคนเอ่มนิสัยไม่ดียังไงก็ขอให้รักแก๊งของผมก็พอนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับ sub เรื่อง วี พี วี พี มัน วี ไอ วี วี พี วี พี อ่ะเออนะครับผมก็มันไม่ใช่เรื่องครับ ถ้าเราฝึกมันก็จะเก่งเองนั่นแหละนะครับผมก็สำหรับคนที่ยังไม่เก่งนะครับ เดี๋ยวผมฝึกให้เองนะครับ แพ้เขามากกว่านะ โอเค เดี๋ยวไปฝึกกันเองแล้วกันนะครับผมเรื่องนี้เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างสำหรับใครที่อยากเข้าดักชื่อดากอนคอมโบ X Combo นะครับผมก็ตั้งชื่อเองนี่แหละนะครับโอเคสำหรับใครที่อยากเข้าก็คอมเมนต์ไว้แล้วก็ add มานะครับผมแล้วก็บอกว่าอยากเข้าแก๊ง X Combo แล้วก็เดี๋ยวคนหาคนทำ skin หาคนทำไอ้นี่ให้นะครับผมเอ่อ intro แก๊งนะครับผมก็ใครเป็นหัวหน้าแก๊งก็อีกทีหนึ่งได้ให้ผมเป็นก็ได้นะครับแล้วคลิปนี้ผมก็ต้องตัวลาก่อนนะสวัสดีครับผม